เพราะฉะนั้นอกุศลจิตกับกุศลจิตเนี่ยค่ะสลับกับวิบากจิตกิริยาจิตทั้งสี่ชาติเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอย่างรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นการศึกษาจึงต้องเป็นลำดับจริงๆ ต้องรู้ว่ากำลังศึกษาเรื่องราวของจิต กำลังเป็นเรื่องราวนะคะ แต่ว่าถ้าขณะนี้สติระลึกลักษณะของจิต จึงจะทราบความจริงว่าจิตขณะนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล แล้วก็เวลาที่เกิดโทสะก็รู้ละว่าอันเนี้ยเป็นอกุศลนะคะ แต่เวลาที่ไม่เป็นโทสะอย่างอื่นอาจจะรู้ยากเช่นโลภะเนี่ยค่ะ ตื่นมาเนี่ยจะรู้เหรอคะว่ามีโลภะแล้วเพราะเหตุว่าขณะนั้นไม่ใช่กุศล แล้วก็ไม่ใช่โทสะหรือไม่ใช่โมหะมูลจิตก็ต้องเป็นโลภะมูลจิต เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าแต่ หมายความว่าที่จะรู้ได้จริงๆเนี่ยค่ะต้องเป็นการศึกษาแล้วก็มีความเข้าใจขั้นการศึกษาพอที่สติจะระลึกแล้วก็ค่อยๆรู้ขึ้นอีก เพราะเหตุว่าในขณะที่สติเกิดนะคะจะให้รู้ว่า เป็นอกุศลจิต บางคนเนี่ยชำนาญชื่อนะคะพอเห็นดอกไม้สวยๆเนี่ยบอกละโลภะโลภะ